โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจตเลือกเอา เกมเวลาตี 2:45นะครับฟุตบอลเกาโชเซราอิตาลีครับอตาลันตาจะเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานอตาลันตา12 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 6 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดบุกเสมอเครโมเนเซ่มา 1-1 นะครับอีวานยูลิชยังไม่มีเซียดโคลาซีนักที่เหลือพร้อมหมดเลยนะครับเกมรับอีซักฮีนก็หรือไม่ก็อาจจะถอยมาเทนเดรอนไปเล่นนะครับตรงกลางมาริโอปาซาลิตเอเดสันแนวรุกอเดโบลาลุกมันชาวเคเตลาเอเร่ข้างหน้าก็นิโคลาเคิร์สโทวิชครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเอซีมิลาน 17 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดถือว่าเสียหายนะครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับปีซ่ามา 2-2 ครับแม็กซ์อเลกรีเนี่ยยังไม่มีเอสตูปิยานอาเดียนราบิโอนรูเบนลอฟตัสชีคคริสเตียนพูลิสิตยังเจ็บนะครับเกมรับก็กับเบียร์พับลูวิดตรงกลางลูก้าโมดิชแล้วก็มีไซโมเล่ลิชชี่นะครับ ยูซุฟโฟฟาน่าข้างหน้าก็น่าจะเป็นราเฟลเลอากับซานติโอโกคิมิเนสครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอตาลันตาชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือน 1-0 ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันอตาลันตาเป็นทีมจอมเสมอนะครับอย่างที่บอกไปจะไม่แพ้ใครแต่เสมอไปถึง 6 นัดแล้วก็เสมอมา 4 เกมติดส่วนมิลานเนี่ยต้องถือว่าการได้แค่เสมอปีซ่าในบ้านตัวเองเนี่ยทำแต้มหายไป 2 แต้มนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยภาพรวมที่ยังชอบเอซีมิลานมากกว่านะครับคือมองว่าอตาลันตาช่วงหลังก็โรยไปเยอะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจเอซีมิลานมองว่าปิดประตูแพ้ครับแย่สุดคือเสมอไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับให้เชียร์เอซีมิลานเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย